รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับมีการส่งมอบหลอดไฟฟ้าจำนวน หกพัน หลอดนะครับพร้อมกับมีการปล่อยคาราวานรถเคลื่อนที่ Fix It Center สถานศึกษาอาชีวะระยอง เจ็ด แห่ง ภายใต้โครงการหลอดไฟนำทางแสงสว่างนำใจ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ที่บริเวณโดมอเนกประสงค์นะครับวิทยาลัยเทคนิคระยอง จังหวัดระยอง ดรมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการหลอดไฟนำทางแสงสว่างนำใจ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายกำธรเวหน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวะ เจ็ด แห่ง และครูนักศึกษาเทคนิคระยองเข้าร่วมโครงการ โดยภายในงานนะครับประธานในพิธีได้มีการรับมอบหลอดไฟจำนวน หกพัน หลอด จากผู้แทนกองทัพไทย และกลุ่มอาชีวะราชภักดีก่อนจะส่งมอบให้กับผู้อำนวยการสถานศึกษาอาชีวศึกษาในจังหวัดระยองจำนวน เจ็ด แห่ง ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคระยอง วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุด วิทยาลัยการอาชีพแกลง วิทยาลัยเทคนิค ไอ อาร์ พี ซี และวิทยาลัยเทคนิคและอาชีวศึกษาตากสินระยอง ก่อนที่จะมีการปล่อยคาราวานเคลื่อนที่รถ Fix It Center นำนักศึกษานะครับไปปฏิบัติการติดตั้ง แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟฟ้าในสถานศึกษา วัด โบสถ์คริสต์มัสยิด สถานพยาบาล และบ้านเรือนของประชาชนที่มีรายได้น้อยในพื้นที่จังหวัดระยอง นายกิติพงศ์อุตมะเวทินนะครับผู้อำนวยการเทคนิคระยองกล่าวว่าโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อช่วยเหลือสถานศึกษา วัด โบสถ์คริสต์มัสยิด สถานพยาบาล รวมถึงประชาชนที่รายได้น้อยในจังหวัดระยอง ที่มีความต้องการหลอดไฟฟ้า โดยหน่วยบริการ Fix It Center ของวิทยาลัยเทคนิคระยองทั้ง เจ็ด แห่ง ได้มีการลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริง เพื่อบริการและช่วยเหลือประชาชน และจะดำเนินการต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้